หนูเอาหมอนให้ป้าหน่อย ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ เอ่อ มื้อนี้เนาะค่ะก็จะมาขึ้นตัวเลขให้เนาะค่ะแล้วเอ่อวันพุธเนาะค่ะวันพุธเอ่อ แม่ครูและก็ลูกศิษย์เนาะค่ะก็จะได้ทำพิธีเอาตัวเลขของปู่เนาะค่ะในวันพุธที่จะถึงนี้เนาะ แล้ววันนี้เราก็จะไปดูลูกแก้วเนาะค่ะได้ไปมึงลูกแก้ว ขึ้นหลายได้ยังค่ะ <laughs> ขึ้นหลายลูกแก้วยังคือแพงแค่ เนาะค่ะสองลูก สองลูกตกไปหมื่นสี่ไหมค่ะ ตกไปหมื่นสี่เนาะตอนนี้ก็คือเฮากำลังขึ้นขึ้นคีบหลังเลยไหมค่ะสวยๆค่ะขนาดบัดยังบ่ท่านได้เอ่อ ยังยังไม่ได้ลงสีเนาะค่ะเพียงแต่เพิ่นขึ้นคีบ แล้วก็เอ่อเขียนลายไทยลงนี่โอ้ยสวยสวยมากๆเนาะค่ะคีบนี่ก็สวยเกล็ดก็สวยเนาะค่ะเอ่อมื้อนี้คิดว่า เพิ่นก็คงเอ่อลงหางลงอีหยังให้ดู แล้วก็ มื้อนี้ก็จะปั้นเศียรเนาะค่ะปั้นเศียรไปนำแล้วก็ผู้เฮ็ดคีบเพิ่นก็จะเฮ็ดไปนำเนาะค่ะ เอ่องานอาจจะช้าหน่อยเนาะค่ะอาจจะช้าแน่เพราะว่า มันเป็นงานศิลป์เนาะค่ะตอนนี้ก็คือเก็บงานละเอียดงานละเอียดเพราะว่ามันบ่คือตาตอนที่เฮาเฮ็ดใหม่ๆเนาะค่ะเฮ็ดขึ้นขึ้นใหม่ๆมันก็ คือโอบโอบโอบให้มันกลมซื่อๆมันก็เลยไวเนาะค่ะ ส่วนเสื้อเนาะค่ะเสื้อคอปกมาแล้วนะคะมื้อนี้แม่ครูก็สิได้เดินทางไป เอาเสื้อเนาะค่ะเสื้อคอปกแล้วก็ เสื้อคอกลมสีขาวไซส์ไซส์ M เนาะค่ะสีขาวไซส์ M ก็มาแล้วเนาะค่ะคือตอนนี้ไซส์ M เฮาเมิดเนาะค่ะไซส์ M เฮาเมิดก็เลยสิได้ไปเอาเนาะค่ะค่ะค่ะผู้ใดสนใจกระทักมาได้เด้อค่ะเสื้อเนาะค่ะก็จะมีสีดำสีแดงสีส้มสีเหลืองสีขาวเนาะค่ะมีทั้งหมดห้าสี ส่วนคอปกนะคะคอปกนี่เราจะเฮ็ดเป็นแบรนด์ของปู่ที่เรากำลังสร้างอยู่นะคะคือห้าเศียรนะคะตัวนี้ก็คือจะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบ่มีค่าส่งเนาะค่ะตัวนี้จะบ่มีค่าส่งแต่คอกลมจะมีค่าส่งเนาะค่ะก็ ลายก็คือกันค่ะลายก็จะเป็นลายองค์ปู่ดำเนาะค่ะก็คือสององค์เนาะค่ะสององค์แต่ แต่ถ้าจะเป็นเสื้อคอปกน่ะ เราจะทำเป็นห้าเศียรเนาะค่ะจะเฮ็ดเป็นห้าเศียรเลย หมดอยู่ใส่มาไต <laughs> ค่ะก็จะเฮ็ดเป็นหาเศียรเลยเด้อค่ะเอ่อตอนนี้เนาะค่ะก็ คืบหน้าไปหลายแล้วเนาะค่ะคืบหน้าไปหลายแล้วสำหรับเอ่อ พญานาคเราเนาะค่ะก็คือเอ่อถ้าถ้า อีกไม่นานค่ะแม่ครูว่าอีกบ่เกินสองอาทิตย์เนาะค่ะอีกบ่เกินสองอาทิตย์ตอนนี้ก็คือเร่งหา เร่งหาเอ่อ ลูกแก้วนะคะมาให้สร้างเพราะว่า ขันเพิ่นเฮ็ดเป็นขีบแล้วมันก็จะมีเอ่อ ป่องที่เฮาต้องใส่ลูกแก้วนำเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่แม่ครูได้ลูกแก้วเอ่อ คือดวงตาเนาะค่ะ เอ่อแล้วก็หน้าอกหลังแล้วเนาะค่ะจะเหลืออยู่แค่สองลูกนี่แหละค่ะสองลูกลูก แล้วก็แพงพร้อมนะคะสองลูกใหญ่นะคะกะ เกือบทอหัวเฮ้าพี่ละค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะสองลูกนี่ลูกละเด้อค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทแม่ครูว่าป๊าด มันคือแพงแท้เนาะค่ะบ่เคยเห็นแพงขนาดนี้เนาะค่ะแต่กี้ก็ แต่เราก็เคยแต่บูชาลูกขนาดนี้เนาะค่ะลูกลูกขนาดนี้ล่ะมันก็ ก็ก็แพงอยู่เด้มันก็ สามพันเก้าร้อย พุ่นเนาะ ก็บ่บ่คิดว่าเออถ้าเกิดใหญ่มันก็ บ่น่าจะแพงถึงขนาดนั้นเนาะค่ะสองลูกก็หมื่นเกือบหมื่นสี่ เนาะสองลูกเกือบหมื่นสี่เนาะค่ะแต่ก็ดีก็ยังตอนนี้ก็คืออ่าได้ ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วเนาะค่ะก็ยังขาดอยู่จำนวนหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิพากันไปมึงเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเสร็จคลิปนี้เนาะค่ะแล้วก็จะไปซื้อบล็อกแก้วให้เพิ่นเนาะค่ะตอนนี้ก็ คำพาพาโชคกำลังเดินทางไปซื้อบล็อกแก้วอยู่เนาะค่ะสำหรับเอ่อองค์พญานาคเนาะค่ะแผ่นทองเนาะค่ะแผ่นทองนี่เฮาจะเอาไปไว้เทิงเศียรองค์ปู่เนาะค่ะไปไว้เทิงเศียรองค์ปู่ ถ้าเขาทำเศียรเสร็จเราก็จะเอานี้ใส่แล้วก็ปิดทันทีเนาะค่ะเพราะว่า ต้องเอาลูกแก้วใส่เนาะค่ะเอาลูกแก้วใส่แล้วก็เพื่อจะแต่งลายเกล็ดเนาะค่ะแต่งลายเกล็ดแล้วก็แต่ง ลูกแก้วองค์เล็กล้อมอีกเนาะค่ะล้อมอีกลูกแก้วเล็กนี่ก็จะใส่ทั้งหมดสิบหกลูกเนาะสององค์สิบหกลูกเนาะค่ะเพราะว่า จะองค์ละแปดลูกเนาะค่ะองค์ละแปดลูกอ้อมคือกันเนาะค่ะก็เลยสิได้ไปมึงอีกเนาะค่ะยังขาดอีกอยู่ค่ะยังขาดอีกหลายลูกก็จะไปมึงกันมือนี่ล่ะค่ะสำหรับผู้ใดสนใจแผ่นทองเด้อค่ะที่จะเอาลายซื้อเข้าไปอยู่ตรงอกองค์ของอก อกองค์ปู่เนาะค่ะ ค่ะกะทักแชททักไลน์มาได้เนาะค่ะก็คือหรือว่าโทรสอบถามได้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเนาะค่ะเพราะว่าการที่ เฮาได้มีโอกาสที่จะฝาก องค์ปู่เนาะค่ะ ได้เฮ็ดครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะค่ะเพราะว่าการที่เราสร้างนาคแต่ละครั้งนี่เนาะค่ะเฮาเฮาเอ่อ ได้มีบุญบารมีได้เฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็ได้เอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเฮาไปอยู่กับเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็เออฝาก ฝากองค์ปู่ดูแลเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะแม่ครูแม่ครูเริ่มหยอดแล้วเด้ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มหยอดลงไปแล้วเนาะค่ะผู้ใด ผู้ใดที่ได้ส่งรายชื่อมาเนาะค่ะก็คือลงไปแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็คือเราจะจดรายชื่อที่ยังเหลืออยู่เนาะค่ะที่เพิ่นส่งมาหมู่บ้านกับหมู่กรนี่เนาะค่ะส่วนเสื้อนะคะคอปกที่ มีหลายคนที่สั่งไว้เนาะค่ะแม่ครูกะ พรุ่งนี้เนาะค่ะก็จะเริ่มแพ็คแล้วก็จะส่งให้เลยเนาะค่ะสำหรับเสื้อคอปกเนาะ ค่ะสวยค่ะเสื้อคอปกนี่สวยสวยมากๆเนาะค่ะแล้วเป็น แบรนด์ของปู่เลยเนาะค่ะเป็นแบรนด์ที่เฮาได้เฮ็ดองค์ปู่เนาะค่ะ สำหรับเลขดับเนาะค่ะเลขดับนี่ก็คือเลขเจ็ดเด้อเลขเจ็ด ค่ะเลขดับบนเนาะค่ะเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะเจ็ดตัวเดียวแต่ปกติแล้วถ้าถ้าเพิ่นดับแล้วมันก็จะไปทั้ง ล่างและบนแล้วก็ไปทั้งหลักร้อยเนาะค่ะบ่มาอีหลีเด้อค่ะบ่มาเนาะ ก็ลองพิจารณามึงเด้อค่ะเพราะว่ามันจะลดต้นทุนเฮาเนาะค่ะ แต่สำหรับแม่ครูเนาะค่ะสำหรับแม่ครูเนาะ ถ้าปู่ให้มาเนาะค่ะแม่ครูตัดบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าเราเฮามีประสบการณ์มาแล้วเนาะค่ะเฮามีประสบการณ์มาแล้วคือตอนนั้นปู่ให้เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่แหละให้ให้ตัวเดียวเลขมันออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วแม่ครูกลับไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะกลับไปกาฬสินธุ์แล้วแม่ครูได้เดินทาง ที่จะไปหาปู่อยู่อยู่โบสถ์โบสถ์ที่ ถ้าถ้าเฮาเรียกได้ก็คือต้นตำรับเพิ่นเลยเพิ่นจะอยู่โบสถ์ล่าง โบสถ์นี่เนาะค่ะโบสถ์กลางน้ำเนาะแม่ครูก็เลยเดินทางไป กลางทางค่ะแม่ครูจับปลาได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ได้ค่ะปลาค่อตัวท่อพี่ล่ะแม่ครูเลยถามว่าได้ได้ปลาอีหยังเพราะว่าเอ่อคำพาพระโชคเป็นผู้ลงไปเอาเนาะค่ะ เพิ่นว่าปลาดุกว่าซั่น <laughs> เนี่ยมันมืดเนาะค่ะพ่อเนี่ยอ้าวได้ปลาตัวหนึ่งว่าซั่นจังได้เก็ดหนึ่งก็มาว่าซั่น เอาได้ปลาดุกได้ว่าซั่นผัดแม่ครูไปมึงผัดเป็นปลาค่อเนาะค่ะเออเจ็ดหนึ่งจังไดก็มา ที่นี่มีหมู่โทรมาบอกเนาะค่ะว่าเจ็ดหนึ่งดับบนเอาล่างอย่างเดียวนะคะแม่ครูก็เอาล่างอย่างเดียวเนาะ เสียดายค่ะตั้งแต่มือนั้นจนมือนี้แม่ครูบ่เอาเลขดับเนาะค่ะแต่ว่า เอ่อสูตรพี่ เอฟ ซี ใจดีเนี่ยเพิ่นเพิ่นได้มานี่มันอยู่อีหลีเนาะค่ะมันอยู่แต่แม่ครูกะถ้าสมมติว่าหกหนึ่งจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เอาไปกันทุนของของไว้ซื้อเนาะค่ะกันทุนไว้เอาของไว้ซื้อแต่กะ เอ่อตัวที่ว่าไม่ดับเราก็ไปอัดเต็มจังซี่เนาะสำหรับตัวแม่ครูเนี่ยแต่ว่าค่ะผู้ใด ผู้ใดเอ่อว่า ดับอยู่แล้วบ่ซื้อเลยก็ได้อยู่เนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูแม่ครูยันเอ่อ ว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะค่ะก็เลยบ่ บ่เฮ็ดจังซี่นะบ่บ่บ่ซื้อก็คือ ถ้าเป็นปู่ให้มาก็จะซื้อแต่อาจจะซื้อน้อยถ้าติดตัวดับเนาะแต่ค่ะอ่าบ่ติดตัวดับแม่ครูอาจจะ หนักเหมือนเก้าหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะแม่ครูก็หนักเนาะค่ะหกหนึ่งว่ามันดับแม่ครูก็ซื้อหน่อยลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือปู่ท่านบอกว่า เฮ้ยเขากลับหัวของปู่แล้วจังเสียเนาะค่ะก็เลยพากันลูกศิษย์ลูกหาก็เลยพากันเอ่อ จัดหนักจังเสียเนาะค่ะ ค่ะอันนี้คือตัวเลขดับบนเนาะค่ะค่ะ กับมื้อนี้กับมาแจ้งข่าวเด้อค่ะสำหรับเอ่อ คนที่อยากได้เสื้อคอปกนะคะก็ทักแชททักไลน์มาเด้อค่ะเพราะว่ามันมีน้อยจริงๆสำหรับเสื้อคอปกเนาะค่ะเพราะว่าสกรีนรอบตัวเนาะค่ะสกรีนรอบตัวเลยได้ค่ะ แล้วก็มีไม่เยอะนะคะแม่ครูมีแค่สองร้อยตัวเนาะค่ะมีสองร้อยตัวแต่ เสื้อยืดนี่นะคะเขามารอบนี้ก็คงจะอีกอีกเยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นพันตัวทั้งหมดเนาะแต่ เสื้อคอปกเนี่ย เฉพาะรายชื่อที่ที่สั่งจองไว้ก็ร้อยแล้วนะคะร้อยกว่าแล้วค่ะจังใดก็ โทรสอบถามได้สำหรับผู้ที่ สนใจเสื้อขององค์ปู่ดำเนาะค่ะจะมีสีเหลืองและก็สีส้มเท่านั้นนะคะสำหรับเสื้อคอปกนะคะแล้วก็มีน้อยมากจะไม่เหมือนคอกลมคอกลมนี่เรามีจำนวนมากอยู่ค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคน มีเสื้อปู่ไว้นะคะ <coughs> ค่ะจังใดก็กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะ ซอยกันแค่หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อ ตอนนี้มีมี เอฟ ซี หลายคนนะคะโทรมาว่าบ่เห็นอาจแม่ครูอาจจะโดนปิดกั้นการมองเห็นก็ได้นะคะก็คือ ให้ทุกคนช่วยกันนะคะคือกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แม่ครูเด้อเพื่อเพิ่นก็จะได้มองเห็นจังเสียเนาะค่ะกับ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามใหม่ๆก็จะได้มองเห็น เอฟ ซี เก่าของแม่ครูก็พยายามติดต่อนะคะ กดไลค์เพื่อเพื่อเฮาจะได้เป็นสะพานบุญไปนำกันคนที่เขาเห็นที่ไม่เคยดูเราจังเสียเนาะค่ะบังเอิญเพิ่นเข้ามามึงเพิ่นก็ได้รับโชครับลาภกับเฮาได้โชคดีเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเพิ่งได้ดูเป็นครั้งแรก ก็ได้รับ โชคจากปู่ดำเลยจังเสียเนาะค่ะเพราะฉะนั้นขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ